สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ได้แต้มหนึ่งแล้วนะครับผม เพิ่งได้ขึ้นมานะครับ เป็นปลานิลนะครับผม นี่ครับ ก็ฝากสวัสดีพี่น้องนะครับผม ผู้ติดตามช่องพ่อลูกสองบ้านดอน และผู้ที่กำลังนะครับ ชมคลิปนี้นะครับผม ฝากเป็นพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พ่อลูกสองพาออกหมายนะครับ มาหายิงปลานิลปลาค่อนะครับผม อยู่ลำห้วยนะครับ ลำห้วยน้อยๆ นะครับพี่น้อง ห้วยน้ำใสๆ นะครับ นี่นะครับหมาย เป็นเหยาะเป็นเหอะ เพิ่นเอาไว้ถ้าตึกแหนะครับผม เดี๋ยวก็สิยืนอยู่เทิงนี้นะครับ เมื่อกี้มาเห็นปลานิลมาสองตัวนะครับผม นี่นะครับ ได้ตัวหนึ่งนะครับ บ่ได้เปิดกล้องนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าสิมีแต้มอีกบ่นะครับผม พ่อลูกสองว่าน่าจะมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวติดตามชมต่อเลยนะครับผม ไปเลยครับ ตัวนี้บ่ ไกลคักนะครับ โดดมาบูพี่น้อง <laughs> ไกลขนาดนี้ โอ้ โดน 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 โดนครับ โดน ขึ้นมาเป็นเปียนเนี่ย แต้มที่สอง โอ้ เห็นคือจังใหญ่อยู่ น้อยกว่าตัวนั้นอยู่นะครับผม รู้สึกว่าจะผอมๆ นะครับ แต้มที่สองครับ พี่น้องนะครับ หยับลงไปอีกนะครับ หม่องนี้ได้สองแต้มแล้วนะครับ แล้วหยับลงไปพุ้นนะครับ เป็นเถียงนาเพิ่นนะครับผม อันนี้คอกไก่ มายืนข้างนี่เป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวลองยืนข้างนี้เบิ่งนะครับผม เทื่อมีปลานิลขึ้น เป็นเหยาะนะครับ เป็นเหอะ เป็นกิ่งไม้ไผ่นะครับ เพิ่นเอาลงไว้ให้ปลาอยู่นะครับ แต่ว่าก็สามารถยิงได้นะครับผม เดี๋ยวลองเฝ้าเบิ่งนะครับ บ่มีจังใดก็จัง พ่อลูกสองก็จังสิย้ายนะครับ พู้นแหละครับ ย้ายย่างลงไปเรื่อยๆ นะครับผม โดนครับ โดน โดน โดนไปแล้ว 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 <laughs> ขึ้นลึกๆนะครับพี่น้อง ใส่กะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เขาลึกอยู่ ดอกคาอีกแล้ว นี่นะครับพี่น้อง แต้มที่ 3 นะครับผม เฮ้ย หมานๆครับผม เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ เดินเลาะไปต่อนะครับพี่น้อง ปลากะเห็นตัวอยู่ครับ แต่ว่าถ้าจะเห็นดีนะครับ ปลานิลนี่ต้องเป็นหน้าฮ้อนนะครับพี่น้อง หน้าฮ้อนนะครับ หน้าจั่งสิค่อยเห็นนะครับ หน้านี่บ่ปานใดนะครับ ห่างๆนะครับผม ตอนนี้กำลังมีฮ่มเข้ามา สิมองปลายากนะครับ เดี๋ยวค่อยซุ่มเบิ่ง ไปแล้ว ปลาหยังพี่น้อง ไปซุ่มเบิ่งคราวก็ได้ครับ ถืกบ่เนาะ โดน ชักเลย ชักเลย ช่อนครับ ใส่สวยเลยพี่น้อง นี่ เฮามาดูอยู่เด้ เหยียบหมากัดพี่น้อง ปลา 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 ปลานิลกับปลาข่อครับ เอาปลานิลดีกว่า ว่าถืกบ่ ปลาข่อกับบ่หนี โอ้ย บ่ถืกจักตัว แบบพี่น้อง ปลาก็บ่ยอมขึ้นนะครับ เป็นระแวงระแวงเลย น่าจะโดนนะครับ ลอยถอยหลังเสย ติดหยังเนาะ ได้ปลาขึ้นมาบ่ ปลาหลุดแล้ว หลุดอีหลีพี่น้อง ไปแล้ว <laughs> บ่ได้ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวใหม่ครับผม อุตส่าห์มาลี้อยู่ในป่านะครับพี่น้อง ปลาบ่ยอมขึ้นครับ ระแวง เดี๋ยวลุ้นตัวใหม่ครับ เล็ดแล้วพี่น้อง ปลานิลน้อยนะครับ โอ้ หลุดอีกแล้ว <laughs> หลุดอีกแล้วพี่น้อง ว้าย หลุดอีกแล้ว เอาไหมครับ กลับแล้วครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแต้มนะครับ ก็พอได้กินนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้หลายนะครับ นี่นะครับ ปลานิลไซส์สวยนี่สามตัวนะครับ แล้วก็ปลานิลน้อยตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปลานิลน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ น้ำก็บ่ทันกินอยู่พี่น้อง ครับ คลิปนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม ขอลากลับแล้วนะครับผม เพราะค่ำแล้วนะครับ จะกลับไปเอาปลาให้แม่บ้านเฮ็ดกินนะครับผม เฮ็ดกับข้าวนะครับ มื้อแลงก็ว่าสิเป็นเมนูนะครับ ต้มปลานะครับผม ต้มปลานิลนะครับ ต้มยำนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม คลิปนี้มาหาเลาะยิงปลานิลนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวสิไปหาลองเบิ่งปลาโดนะครับผม เดี๋ยวฝากพี่น้องกดติดตามไว้เด้อครับผม เพื่อพ้อปลาโดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม กลับบ้านกันครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับผม